ถึงตอนนี้พลังของคนรุ่นใหม่นับเป็นส่วนสำคัญในการขยายการรับรู้แล้วก็สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจของชุมชนนะคะ อย่างการเรียนรู้ต่อยอดเรื่องหมอลำอันนี้ก็น่าสนใจ เวลานี้หมอลำศิลป์อีสานค่ะ ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอน ให้คนที่สนใจได้เรียนรู้แล้วทดลองจัดคอนเสิร์ตหมอลำกันจริง ๆ ติดตามบรรยากาศบางส่วนจากรายงานค่ะ
เป็นธรรมเนียมประจำปีของนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่รอคอย และเตรียมตัวเข้าชมการแสดงหมอลำของวงศิลป์อีสาน ที่เป็นส่วนหนึ่งในการสอบวิชาเอกหมอลำของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์
พูดถึงเรื่องดนตรีพื้นบ้าน เราก็จะโฟกัสในเรื่องของดนตรีพื้นบ้านอีสานเป็นหลักนะที่มหาสารคาม ก็เลยมีแนวคิดที่จะเริ่มต้นการเรียนการสอนที่เขาเรียกว่าวิชาเอกหมอลำเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย เพื่อ สนับสนุนและส่งเสริมเรื่อง ศิลปวัฒนธรรมการแสดงหมอลำ
งานวิจัยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นพบว่า อุตสาหกรรมหมอลำสามารถสร้างผลผลิตรวมมูลค่ามากกว่า 6,000 ล้านบาท เกิดการจ้างงานรวมทั้งในระบบและนอกระบบ ปัจจัยทางเศรษฐกิจน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลให้เยาวชนหลายคนสนใจศึกษาในสาขานี้ ด้วยความรักความชื่นชอบและความสุข
หลังจากจบเอกหมอลำไปนะคะ ก็คิดว่าอยากไปอยู่ในหมอลำวงใหญ่ ๆ ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีหมอลำวงใหญ่ก็อาจจะไปอยู่ที่รถแห่บ้าง วงหมอลำซิ่งบ้างค่ะ
สิ้นใจที่ จะเรียนต่อในทางด้านคุณครูนะครับ เป็นคุณครูที่สอนดนตรีสอนในเรื่องการร้องการรำนะครับ
ความตั้งใจฝึกฝนและพัฒนาตนเองของนิสิตสาขาวิชาเอกหมอลำ ตลอดระยะเวลา 4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จึงไม่ใช่การเรียนเพียงแค่จบเพื่อได้รับใบปริญญาเท่านั้น แต่เป็นการก้าวเข้าไปสู่เส้นทางอาชีพ ที่ปัจจุบันได้รับการยอมรับว่าเป็นอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่สำคัญของประเทศ
ที่เห็นบนเวทีน้องๆนักศึกษาหมดเลยนะคะ เห็นแล้วอยากกลับบ้านค่ะ อยากไปอยู่หน้าฮ้านแล้วก็ม่วนซื่นกับชาวอีสานผ่านหมอลำนะคะ ภาพรวมตอนนี้นโยบายเรือธงของซอฟต์พาวเวอร์แม้ว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลเราเห็นนโยบายนี้ถูกพูดถึงผ่านคนรัฐบาลคนการเมืองบ่อยๆค่ะ แต่ภาพความจริงในพื้นที่เขามีการขยับขับเคลื่อนเรื่องนี้กันมานานแล้ว ผ่านชุมชนและท้องถิ่นนะคะ ก่อนหน้านี้ทีม Local ThaiPBS ค่ะ ได้ลงพื้นที่ไปจัดเวทีฟังเสียงประเทศไทย แล้วก็มีกิจกรรมผ่านทางออนไลน์นะคะ ระดมไอเดียกันค่ะกับคุณผู้ชมทางบ้าน Brainstorm Soft Power เราถามคุณผู้ชมว่าอะไรจะสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจ Soft Power ไทยไปสู่สากลได้จริง ๆ และนี่เป็นหลายคำที่คุณผู้ชมผ่านทางออนไลน์ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ หลายคนบอกว่าอยากให้รัฐเอาจริงเรื่องนี้ค่ะ บางคนบอกอยากให้มีการพัฒนาฝีมือแรงงานสร้างสรรค์ อันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญ หลายท่านบอกอยากทำให้ทุกคนในโลกได้ใช้ประโยชน์ไทยของไทยเนี่ยนะคะ แล้วก็ต้องมีแหล่งเงินทุนค่ะซอฟต์พาวเวอร์ต้องมีนโยบายที่เป็นทิศทางเดียวกัน และรัฐทุกคนควรเข้าใจเรื่องนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีอีกหลายคำที่เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์สนับสนุนหนังไทยอยากให้คนไทยช่วยกันผลักดันเรื่องนี้ แต่ละคำก็แสดงความคิดเห็นของคุณผู้ชมว่าความหวังในเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจซอฟต์พาวเวอร์เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญแต่ยังขาดการเชื่อมต่อและภาพที่ชัดเจนในระดับนโยบาย คุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรายการอยู่ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะคะ ผ่าน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอค่ะ ล่าสุดหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ภาคอีสานในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เขาเตรียมจัดงานมหกรรมใหญ่แห่งปีเลยค่ะ เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์ภาคอีสาน โดยเฉพาะเรื่องของหมอลำแล้วก็ปลาร้าหวังจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้มากขึ้นค่ะ
ปั๊มเนี่ยมีแต่ตุ๊กๆกับแท็กซี่
มีการแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ กับงานปลาร้าหมอลำ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 26 ถึง 29 ธันวาคมนี้ ใครกลับบ้านปีใหม่ก่อนที่ขอนแก่นไปร่วมงานกันได้ค่ะ งานนี้จะมีการพูดคุยเรื่องศาสตร์และศิลป์ของปลาร้าและหมอลำ รวบรวมผู้รู้ไว้เยอะเลยนะคะ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับการพัฒนาและอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของภาคอีสาน พร้อมกับแลกเปลี่ยนมุมมอง เทคนิคและนวัตกรรมในการถนอมอาหารอย่างถูกต้องค่ะ เพื่อต่อยอดให้ผู้เข้าร่วมงานได้เข้าใจถึงคุณค่าและศักยภาพของปลาร้าและหมอลำในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมของชาวอีสาน ตลอดจนงานนี้ยังปักหมุดเป็นแรงบันดาลใจในการนำองค์ความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดเชิงธุรกิจและการพัฒนาชุมชนด้วยค่ะ